มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพ็กสิเฮ็ดยำกุ้งสดคะน้ากรอบเด้อค่ะ นี่ใส่เครื่องเรียบร้อย ใส่หอมมะระใส่ใบสะระแหน่นะคะ นี่เบิ่งค่ะพี่น้อง น้ำราดหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่าวเชนเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยนะคะ เป็นตาแซ่บคักค่ะ นี่ เพ็กสิเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง แบบเหนียวตุยตุยเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้อง ทำง่ายๆ เมนูกับแกล้มเด้อนี่ เฮ็ดใส่สงกรานต์เนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ พร้อมเสิร์ฟ
เทเลย
โอ้ย เบิ่งนี่สีสัน
เป็นตาแซ่บ
หอมบ่
หอม ยำคะน้ากรอบเพิ่น
ยำกุ้งสดคะน้ากรอบ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพ็กได้กุ้งสดคะน้ากรอบเด้อค่ะ น้ำจิ้มบ่าวเชนเป็นผู้เฮ็ดนะคะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งค่ะ ใส่คะน้า ใส่มะระ ใส่สะระแหน่เด้อค่ะ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ เบิ่งโตกุ้งโตใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ผักก็จะมีผักชี นี่เพ็กได้หน่อไม้ฝรั่งมานำค่ะ สลัด แตงกวา แล้วก็สะระแหน่ค่ะ แซ่บคักพี่น้อง เมนูกับแกล้มช่วงสงกรานต์ค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เฮ็ดบ่ยากดอกค่ะ กุ้งกับตัวใหญ่ พี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เผ็ดคักค่ะ เผ็ดคักค่ะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันเบิดนะคะ แต่ว่าสู้บ่ไหวแล้วนะคะ แสบปากนำค่ะ ปากเพ็กเป็นแผลนะคะ เดี๋ยวจะไปกินต่อนะคะ เดี๋ยวให้เจ้าของเซาเผ็ดก่อนเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เพ็กก็ได้ยำกุ้งสดคะน้ากรอบนะคะ มาฝากพี่น้องเด้อค่ะ เป็นเมนูกับแกล้มนะคะ เอาไปเฮ็ดกินช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ได้เด้อค่ะ แซ่บคือกันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ